อ้าวสวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราก็ยังอยู่ในซีรีส์ที่เขาเรียกว่าเข้มข้นกันมากๆนะครับ30 วันนะครับหุ่นดีสุขภาพดีตลอดชีวิตนะครับมันเป็นซีรีส์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปวันละนิดวันละนิดนะครับแล้วจะทำให้ท่านแบบเขาเรียกว่าสุขภาพดีแบบงงๆหุ่นดีแบบงงๆชีวิตดีแบบงงๆแต่ว่า อีอย่างว่าทำไมชีวิตมันดีอย่างนี้นะฮะอารมณ์แบบนี้เลยนะครับ ก็แนะนำงี้ฮะว่าสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูในวันที่10เนี่ยท่านพลาดไม่ได้นะฮะวันที่1ถึง9ท่านต้องย้อนกลับเข้าไปดูครับเพราะอะไรเพราะว่าในทุกๆวันเนี่ยผมจะมีภารกิจลับ1อย่างให้ท่าน ทำนะครับเมื่อท่านทำทุกๆวันติดกัน30วันแปลว่าท่านได้ทำภารกิจที่จะยกระดับชีวิตตัวเองเนี่ย30ภารกิจ แล้ว30ภารกิจเนี้ยมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน ไปตลอดกาล ท่านจะไม่จำเป็นต้องทานอาหารลดน้ำหนักอีกแล้วท่านจะไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักแต่ว่ามันไม่ผอมสักทีท่านไม่จำเป็นที่จะต้องทุกข์ทรมานกับการที่น้ำหนักโยโย่เด้งไปเด้งมานะครับเพราะว่า30วันนี้นะฮะบอกเลยว่า ง่าย ทำได้จริง เปลี่ยนชีวิตท่านได้แน่นอนนะครับโอเคครับก่อนไปนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะไปเราไปลุยกัน สำหรับวันที่10นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของ5ความลับผอมติดจรวดเผาไขมันรัวๆด้วยการทำ Intermittent Fasting หรือ IF นะครับ ผมมั่นใจว่าถ้าผู้ที่ติดตามของผมเนี่ยคงจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ Intermittent Fasting หรือ IF มาในระดับหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับคนใหม่ๆก็มักจะมีคำถามมาเรื่อยๆว่า IF คืออะไร IF ทำไมต้องทำ IF อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่า สำหรับผมเนี่ยผมแนะนำว่าอย่างนี้ครับว่า เรื่องของ IF เนี่ยเป็นอะไรที่เหนือกว่าการลดน้ำหนัก การลดน้ำหนักนี่เป็นอะไรที่มัน easy มากๆ มันง่ายมากๆ ยังไงก็ลดได้อยู่แล้วครับ ถ้าท่านอยากจะลด5โลถึง10โลเนี่ย มันก็ทำได้อยู่แล้ว ท่านก็ทำตามที่ผมสอนนี่แหละ มันได้อยู่แล้วนะฮะ แต่คราวนี้เนี่ยผมอยากให้ท่านเข้าใจลึกไปมากกว่านี้ ท่านจะได้เข้าใจว่าทำไมการทำ IF มันถึงทำให้ท่านหุ่นดีสุขภาพดีนะครับ ไปตลอดชีวิต นะครับ รวมทั้งกับมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ไขมันลดลง ไม่หงุดหงิด ฮอร์โมนก็ดีนะครับ บางคนนะ เขาเรียกว่า ประจำเดือนผิดปกติไปหมดเลย พอทำ IF ปุ๊บทุกอย่างหายดีหมด บางคนมีลูกยากทำ IF ปุ๊บมีน้อง IF เกิดขึ้นมาทันทีเลย เพราะว่าระบบฮอร์โมนทุกอย่างมันดีขึ้นนะเพราะฉะนั้น 5 ความลับนี้มีอะไรบ้างนะครับ 5 ความลับนี้อันดับแรกครับ นั่นคือนะครับลดฮอร์โมนนะครับ เขาจะ IF เนี่ยนะครับจะช่วยลดระดับฮอร์โมน ที่มากระตุ้นความหิวของเรานะฮะ คือในร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนหิวอยู่ที่ชื่อว่าเจ้าฮอร์โมนเกอริน ซึ่งถ้าเกิด เราใช้ชีวิตตามปกติกินอาหารบ่อยๆวันหนึ่งกิน5มื้อ7มื้อนอนก็ดึกเครียดก็มากนะฮะ แดดก็ไม่โดนเดินก็ไม่เดินนั่งทำงานทั้งวันแบบนี้ไอ้เจ้าฮอร์โมนเกอรินเนี่ยหรือฮอร์โมนกระตุ้นความหิวเนี่ยจะออกมาเยอะมากๆซึ่งจะทำให้ท่านหิวแล้วทุกข์ทรมานมากท่านจะหิวบ่อยหิวง่ายบางคนบอกทำไมฉันหิวอีกแล้วหิวอีกแล้วเพิ่งกินมากินทั้งวันก็ยังหิวกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มสักทีกินปุ๊บก็ง่วงเหงาหาวนอนก็เพราะว่าเจ้าฮอร์โมนเกอรินตัวนี้แหละแต่พอเราทำ IF เนี่ยฮอร์โมนเกอรินเนี่ยจะลดลงมากท่านจะหิวน้อยลงท่านจะรู้สึก happy กับทุกๆมื้อของอาหาร วันหนึ่งท่านสามารถที่จะกิน2มื้อหรือ1มื้อได้แบบสบายๆถ้าท่านทำได้ถูกต้องนะครับแล้วท่านก็จะลดน้ำหนักได้แบบ automatic โดยที่ทุกมื้อท่านยังกินได้อย่างอร่อยอร่อยโดยไม่ต้องนับแคลอรี่เลยทั้งสิ้นนะครับ มาต่อกันนะครับความลับที่2นั่นคือ IF เพิ่มระดับฮอร์โมนเลปติน ฮอร์โมนเลปตินคือฮอร์โมนที่จะทำให้ท่านรู้สึกอิ่มรู้สึกมีความสุขรู้สึกพออันแรกท่านหิวน้อยลงเห็นไหมกระตุ้นเกินทำให้เกอรินน้อยลงอันที่2ทำให้เลปตินเพิ่มมากขึ้นหมายความว่าอะไรท่านจะ หิวยาก อิ่มง่าย มีความสุขง่าย หุ่นดีง่าย ฮอร์โมนก็ดีเห็นยังครับอันนี้2อันเนี่ยทำให้แบบผอมแบบ automatic แล้วนะ อันดับที่3 IF นะครับลดภาวะดื้ออินซูลินอันนี้คือโคตรสำคัญ อินซูลินเนี่ยเขาเรียกฮอร์โมนพระราชา ควบคุมร่างกายของเราไปทุกส่วนทุกสิ่ง ถ้าเกิดเราสามารถควบคุมฮอร์โมนอินซูลินได้ให้หลั่งน้อยลง ใครที่เป็นเบาหวานจะหายเบาหวานใครที่ไขมันสะสมเยอะร่างกายจะเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้นใครที่เป็นโรคเรื้อรังต่างๆจะดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับน้ำตาลในเลือดของท่านจะดีขึ้นความอยากอาหารหวานของท่านจะลดลง ทุกอย่างมันจะดีขึ้นมากๆดังนั้นถ้าท่านอยากหายเบาหวานท่านอยากหุ่นดีสุขภาพดีอยากลดไขมันในเลือดลดไขมันทั่วร่างกายความดันลดลงเลิกกินยาตลอดชีวิตท่านต้องลดภาวะดื้ออินซูลินและสิ่งที่ทำให้ท่านลดภาวะดื้ออินซูลินได้อันหนึ่งที่ดีมากๆและแทบไม่เสียเงินเลยคือการทำ intermittent fasting อย่างน้อย 16/8 ต่อเนื่องกัน 1-3 เดือนอันนี้แนะนำจริงๆนะฮะนักเรียน VIP ที่ผมดูแลเนี่ยเบาหวานเนี่ยหายกันมาเยอะแยะมากแล้วการที่ท่านทานยาเบาหวานฉีดยาเบาหวานมันไม่ใช่สิ่งไม่ดีแต่มันเป็นการป้องกันปลายเหตุคือทำให้ท่านไม่เสียชีวิตจากภาวะน้ำตาลสูง แต่มันไม่ได้รักษาต้นเหตุคือภาวะดื้ออินซูลิน เห็นไหมฮะท่านฉีดอินซูลินเพื่อลดน้ำตาลกลับกลายทำให้อินซูลินดื้อยิ่งขึ้นดังนั้นคนเป็นเบาหวานแล้วไม่คุมอาหารอย่างถูกต้องร่างกายของท่านจะเกิดการกระตุ้นอินซูลินตลอดเวลาร่างกายของท่านจะดื้ออินซูลินตลอดเวลาต้องใช้ยามากขึ้นจนไปจบที่ ไตวายเรื้อรังต้องฟอกไตตลอดชีวิตก็อันตรายจริงๆนะครับก็ต้องเข้าใจในหลักการของมันนะครับ มาต่อกันครับ ข้อที่ 4 ครับ IF ลดการกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวกับความอยากอาหารนะฮะสมองเรามีหลายส่วนจะมีส่วนหนึ่งเกี่ยวกับความอยากอาหาร ซึ่งต้องบอกงี้ฮะว่ายาต่างๆที่ออกมาเพื่อทำให้เราลดน้ำหนักได้เนี่ยมันก็ไปลดการกระตุ้นสมองส่วนกับความอยากอาหารนี่แหละ แต่มันเป็นยาเคมี ซึ่งมีผลแทรกซ้อน บางคนมีผลต่อระบบประสาทรุนแรง จนกลายเป็นบ้าเป็นบอเลยก็มีนะฮะหลอนไปเลยก็มีใครกินยาลดน้ำหนักแบบพวกนี้นะฮะแต่คราวนี้การทำ IF เนี่ยมันเป็นการลดการกระตุ้นสมองส่วนนี้แบบบริสุทธิ์ผุดผ่องอ่ะมันไม่มี side effect อ่ะมันทำให้เราแบบไม่อยากอาหารแบบชิลๆไปทำงานก็ไม่ได้หิวโหยอะไรทุกอย่างมันดีไปหมดเลยแล้วน้ำหนักก็ดีหุ่นก็ดีหน้าก็ใสคือทุกอย่างมันโคตรดีอ่ะถ้ามันเป็นอันนึงในโลกใบนี้ที่ผมแนะนำให้ท่านทำได้นะผมก็จะแนะนำอ่ะนะครับการทำ IF นะฮะ คราวนี้อันต่อมาครับ IF เนี่ยเมื่อร่างกายปรับตัวได้เนี่ย ร่างกายเนี่ยจะใช้ไขมันมาเป็นพลังงานคือร่างกายของเราเนี่ยนะฮะมีการใช้พลังงานจาก2ส่วน คือเราทานอาหารไป3ส่วน ทานอาหารเราเขาเรียก macronutrient คือโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรต ซึ่งโปรตีนเนี่ยร่างกายเราจะไม่ใช้มาเป็นพลังงานนะเขาจะใช้ไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อก่อนเมื่อไหร่ใช้โปรตีนมาเป็นพลังงานคือกล้ามเนื้อสลายเนี่ยนะฮะคือท่านแย่แหละ เพราะนั้นร่างกายเราจะใช้อยู่2อย่างพลังคือใช้จากคาร์โบไฮเดรตพวกน้ำตาลเนี่ยกับใช้จากไขมันนะครับคราวนี้ถ้าเราทานแป้งเยอะน้ำตาลเยอะนะครับแล้วไม่ทำ IF เนี่ยร่างกายเราจะรู้จักการใช้แต่ไขร่างกายใช้แต่น้ำตาล ใช้ไขมันไม่เป็น พอไขมันเราสะสมในร่างกายไปเรื่อยๆนะฮะไม่เกิดการใช้สักทีหนึ่งร่างกายหนึ่งคือจะหิวง่ายนะฮะเพราะว่าดึงไขมันมาใช้ไม่ได้อันที่2คือไขมันสะสมไปเรื่อยๆ แล้วมันสะสมที่ไหนบ้างไงรอบเอว รอบแขนรอบขาไปถึงในช่องท้องลำไส้ตับหลอดเลือดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องหุ่นดีสุขภาพดีแล้วมันเป็นเรื่องชีวิตอันยืนยาวของท่านแล้วเพราะฉะนั้นการทำ IF นะครับจะทำให้ท่านหุ่นดีสุขภาพดีตลอดชีวิตนะครับ และ IF ที่ผมแนะนำเอาแบบง่ายๆแล้วกันนะครับก็ทำสัก 16/8 16/8 คืออะไร พักการทานอาหาร 16 ชั่วโมงทานอาหาร 8 ชั่วโมงทานเป็นมื้อไม่ทาน snack ไม่ทานอาหารว่างนะครับวันหนึ่งทานไม่เกิน3มื้อให้ดีทาน2มื้อแล้วว่างๆทานวันละมื้อสักอาทิตย์หนึ่ง 1-2 ครั้งกำลังดีนะครับ ถามว่าทำไมถึงแนะนำเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้อินซูลินในร่างกายของท่านเนี่ยไม่สวิงไปสวิงมา แล้วก็ทำให้ท่านมีสุขภาพดีไปตลอดชีวิตนั่นเองบางคนบอกเฮ้ยเราต้องกินข้าว3มื้อผมบอกใครบอก ร้านขายอาหารบอกเปล่าบริษัทใหญ่ๆเขาบอกให้ท่านทานหลายๆมื้อไหมมี5มื้อ7มื้อก็มีนะเพราะอะไรเพราะเขาอยากขายของไง ถ้าเขาบอกมาให้ท่านทานมื้อเดียวหรือ2มื้อต่อวันเขาขายของได้ไหมล่ะเขาก็ไม่มาสนับสนุนหรอกใช่ไหมมันไม่มีหรอกนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากสุขภาพดีเนี่ยเราต้องศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองนะครับไม่ให้เรื่องของ advertising หรือการโฆษณาเนี่ยมาหล่อหลอมเราจนเราแบบไม่เข้าใจในเรื่องพวกนี้นะครับ คราวนี้ภารกิจวันที่ 10 ครับ งดอาหารที่ปรุงสำเร็จปรุงสำเร็จคือแบบเป็นหีบห่ออะไรเงี้ยนะอาหารแปรรูปอย่างนี้ดีกว่า พวกที่แบบเป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยต้องงดเลยนะฮะขนมกรุบกรอบต่างๆนะฮะ คือขนมในร้านสะดวกซื้ออะที่มันเป็นถุงแล้วฉีกออกมาแล้วกินอร่อยอะงดทุกอย่าง นะฮะพวกนี้เนี่ยมีทั้งเกลือที่เป็นโซเดียมสูงมากๆมีทั้งเขาเรียก High Fructose Corn Syrup เป็นน้ำตาลแบบอุตสาหกรรมกระตุ้นอินซูลินสูงกว่ากินน้ำตาลทรายขาวอีก นะครับแล้วก็พวกสารกันเสียสารปรุงแต่งนะฮะอาหารที่ปรุงสำเร็จที่เก็บได้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนที่ใส่ฟรีซแล้วเอามาอุ่นอย่างเงี้ย ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเขาใส่ส่วนใหญ่ก็ต้องใส่สารกันเสียสารเติมแต่งต่างๆเนาะก็ต้องระมัดระวังพวกไอศกรีมต่างๆเนี่ยถือว่าเป็น ultra high processed food เลย คือผมใช้คำนี้ฮะคือผมไม่ได้ห้ามท่านกินไปตลอดชีวิตเนาะคือช่วงไหนที่เราลดน้ำหนักหรืออยากสุขภาพดีช่วงนั้นเราก็ลดให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แต่ถ้ามันมี เขาเรียกว่าการ celebrate หรือว่าการงานเลี้ยงต่างๆลูกรับปริญญา มีความสุขวันเกิดจะกินบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกนะฮะแต่กินทุกวี่ทุกวันเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยมันก็ตายเร็วแน่นอนนะฮะมันก็ชีวิตใครชีวิตมันเนาะต้องดูแลตัวเอาเอง <laughs> นะฮะโอเคครับสำหรับท่านที่สอบถามมานะฮะเกี่ยวกับคลาสลดไขมันทั่วร่างใน 21 วันนะครับก็ไลฟ์ทั้งปีนะฮะสำหรับปีนี้เรียนซ้ำฟรีตลอดชีวิตนะครับ ก็ถ้าใครต้องการที่แบบ ไม่อยากจะไปหลงทางอีกแล้วอะนะฮะแล้วก็อยากจะลดสัก5โล10โลภายในสัก 1-3 เดือน แล้วก็ไม่อยากออกกำลังกายหนักจนเกินไปนะฮะอยากแบบชิลๆนะฮะ เลือกอาหารแบบสบายๆทานนอกบ้านก็ได้ไม่ต้องทำอาหารเอง กันแบบทุกข์ทรมานอย่างเงี้ยนะฮะก็แนะนำคลาสนี้ฮะเพราะว่าคนเรียนแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จกันเยอะแยะไปหมดนะฮะ ก็แนะนำครับถ้าไม่อยากเสียเวลาในชีวิตลองผิดลองถูก The Fat Loss Master Class นะครับเรียนที่ไหนก็ได้ในโลกนะครับเพราะว่าเป็นออนไลน์คลาสนะครับคลาสเรียนนะครับท่านเข้าไปเรียนพร้อมให้ท่านเรียนเรียบร้อยนะฮะ21 บทเรียนหลักนะครับ9บทเรียนโบนัสแล้วก็10ไลฟ์สดนะครับคือ21บทเรียนหลักเนี่ย ต้องบอกเลยว่าทุกบทเรียนเนี่ยเข้มข้นกว่าที่ผมสอนเนี่ยประมาณสัก 3-5 เท่านะครับแล้วก็ในทุกบทเรียนเนี่ยนะครับก็จะมี เขาเรียกว่าคำอธิบายนะครับรายละเอียดบทสรุปไว้ให้เรียบร้อยนะครับเรียนเสร็จมีบทสรุปไว้ให้ทบทวนได้อันต่อมานะครับยังมีภารกิจนะครับ 3-5 อย่างคือในคลาส30 วันอันเนี้ยในซีรีส์30 วันที่ผมสอนอยู่ตอนนี้นะมันมี ภารกิจอย่างเดียวใช่ไหมแต่ว่าถ้าในลดไขมันทั่วร่างใน 21 วันเนี่ยมีภารกิจ 3-5 อย่างหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าท่านทำตามไป 21 วันนะฮะท่านจะมีสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเนี่ยอย่างน้อยประมาณสัก 80-100 อย่างนะครับซึ่งมันก็จะทำให้ท่านทำได้คือท่านไม่ต้องคิดว่าโอ้โห100 อย่างมันจะไปจำได้ยังไงทำได้ยังไง คือคนที่เขาเรียนเขาทำได้แบบ automatic โดยไม่ต้องจำเลย อย่างที่ผมบอกเลยว่า พอเรามีความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยอะไรทุกอย่างมันจะง่าย อะไรทุกอย่างมันก็จะ easy นะครับคลาสเรียนนี้เหมาะมากสำหรับมือใหม่ มือระดับกลาง น้ำหนักนิ่งโยโย่หรือว่าคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย คนที่เริ่มมีอายุเยอะ อยากมีหุ่นดีแล้วก็สุขภาพดีไปพร้อมกันด้วย คลาสนี้เหมาะมากสำหรับมือเก่าอาจารย์ต่างๆเทรนเนอร์ต่างๆเหมาะไหมเหมาะ เพราะว่าท่านจะได้เขาเรียกว่า รวบรวมความรู้กลั่นกรองออกไป แล้วผมสรุปไปให้ ท่านสามารถนำความรู้ที่ผมสอนเนี่ยก็ไปสอนต่อได้ไปเอาสิ่งที่ดีๆเนี่ยไปเผื่อแผ่ให้กับลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะฮะก็มีเทรนเนอร์เรียนอยู่หลายคนแล้วก็ไปสอนลูกศิษย์แล้วก็ทุกคนก็ happy ดีมากนะครับคืออย่างเทรนเนอร์เนี่ยเราก็เน้นเรื่องของการออกกำลังกายหุ่นดีใช่ไหมพอมีอาหารที่ถูกต้องเข้าไปด้วยเนี่ยการ train ต่างๆ ลูกศิษย์ลูก train เนี่ยก็ easy ง่าย แล้วก็ไม่ทุกข์ทรมานก็ได้ผลดีทั้งคนสอนคนเรียนดีทั้งหมดนะฮะก็ลองดูนะฮะก็ใครสนใจนะฮะก็ add ไปที่ Line @dr.top store นะฮะตอนนี้ผมลดราคาให้ประมาณสัก 70-80% แล้วก็มีของแถมเยอะมากๆนะครับก็หวังว่าจะได้เจอในคลาสนะและอย่าลืมนะครับคำที่ผมพูดเสมอครับมีคนทำได้ท่านทำได้แน่นอนนะครับแล้วมาเจอกันในคลาสครับสวัสดีครับบ๊ายบาย